สวัสดีครับนักเรียนป .สอง โรงเรียนบ้านในผลนะครับเนาะวันนี้นะครับวันศุกร์ตอนเช้านะครับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับเนาะวันนี้นะครับครูมีนักเรียน ครูมีเกมนะครับให้นักเรียนเล่นนะครับเนาะก็คือ มีเกมที่ชื่อว่านักเขียนโปรแกรมตัวน้อยนะครับก่อนที่เราจะไปบทในเนื้อหาต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนเล่นเกมอ่า อันนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะนะครับบอกว่าไอ้เกมเนี้ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับเนื้อหาต่อไปนะครับเนาะอ่ะ เรามาดูกันนะครับเนาะเกมตัวนี้นะครับมีชื่อว่านักเขียนโปรแกรมตัวน้อยนะครับเนาะอ่ะเห็นไหมว่ามันมีช่องว่างใช่ไหมลูกมีช่องว่างแล้วมีตัวอะไรครับ ตัวเลขเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นักเรียนสังเกตมีเลขอะไรบ้างลูกมีเลขสี่ใช่ไหมครับเลขศูนย์ใช่ไหมลูก เลขสามเลขสองเลขหนึ่งใช่ไหมเห็นไหมว่ามันทำไมลูก มันปะมันเยอะแยะมากเลยมันปะปนกันเต็มเลยนะครับ เรียงกัน เรียงกันแบบยุ่งเหยิงเลยนะครับใช่ไหมลูกอ่ะเรามาดูคำสั่งนะครับเนาะว่าเขาให้ทำอะไรนะครับอ่ะคำสั่งอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ อ่านะครับ คำสั่งของโปรแกรมนะครับเนาะเริ่มต้นนะครับให้นักเรียนตรวจสอบค่าที่อยู่ในรูป สี่เหลี่ยมในแต่ละรูปใช่ไหมลูกอ่านั่นคือรูปสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับที่เป็นช่องเล็กๆตรงนี้นะครับเนาะว่ามันเป็นเลขอะไรนะครับเลขอะไรนะครับอ่า ถ้านะครับอ่าสังเกตตรงนี้นะถ้านะลูกถ้ารูปสี่เหลี่ยมนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งเขาให้ระบายสีอะไรครับ ระบายสีดำนะครับนักเรียนก็ไปหา ว่าในเลขหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเนาะเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนเราก็ระบายสีอะไรเอ่ย สีดำนะครับอ่าครูระบายให้ดูก่อนนะสีดำนะครับเลขหนึ่งสีดำระบายทุกช่องนะครับ ที่เป็นเลขหนึ่งนะครับเนาะ ระบายให้เต็มเลยนะนะครับนี่ครูขอระบายคร่าวๆให้ดูก่อนละกันนะครับ เลขหนึ่งแล้วก็ระบายไปนะครับสีดำ เจอเลขหนึ่งที่ไหนให้ระบายสีดำเลยนะครับ อ่า จะระบายคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ อ่าเรามาดูต่อไปนะครับ อ่าอ่าดูตรงนี้ก่อนนะครับในรูปสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับสองให้เติมสีอะไรลูก สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลใช่ไหม อ่าเราก็มาหาเลขสองว่า เลขสองสีน้ำตาลนะครับมีตรงไหนบ้างที่เป็นเลขสองใช่ไหมลูก แล้วก็ระบายสีน้ำตาลนะครับเนี่ยครูเลือกสีแป๊บหนึ่งนะ อ่า สีน้ำตาลนะครับ เลขสองระบายสีน้ำตาลนะลูก อ่า เอาระบายไปก่อนนะครับ นักเรียนระบายให้เต็มช่องเลยนะ อันนี้คุณระบายคร่าวๆเพื่อความเร็วเนาะ ต่อไปถ้าเป็นเลขสามนะลูก รูปสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับสามให้เติมสีอะไรลูก สี ส้มนะครับ สีส้มนะ เราก็เติมสีส้มที่เป็นเลขสามใช่ไหม อ่า ดูซิเลขสามอยู่ตรงไหน ระบายสีส้มลงไปนะครับ อ่า เออ สังเกตคร่าวๆยังว่ามันเป็นรูปตัวอะไรนักเรียน เออ นี่ขนาดคุณระบายคร่าวๆนะเนี่ย เออ อ่ะ นะครับ สี สีสาม เอ้ย สี สี เอ้ย เลขสามให้เติมสีส้มใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นเลขสี่ให้เติมสีอะไร รูปสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับสี่ให้เติมสี ฟ้านะครับ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับห้าให้เติมสีเขียว ถ้ามีค่าเท่ากับหกเติมสีชมพูนะครับ เจ็ดให้เติมสีเหลืองนะครับ แปดให้เติมสีม่วงนะครับเนาะ เก้าเติมสีน้ำเงิน นอกจากนั้นให้เติมสีอะไรลูก ถ้านอกเหนือจาก เลข หนึ่งถึงเลขเก้าเนี่ย ให้เติมสีอะไรครับ ให้เติมสี ขาวนะครับเนาะ ให้เติมสีขาว หนึ่งถึงเก้า มันจะมีสีของมันใช่ไหมครับ แต่ถ้านอกเหนือจากหนึ่งถึงเก้าเนี่ย ให้เติมสีขาวนั่นเองนะครับ อ่ะ สังเกตสิ นอกเหนือจากเลขเก้าก็คือเลขอะไรครับ อ่า ก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าเลขศูนย์เนี่ย เราต้องระบายสีไหม เราต้องระบายสีไหม สีขาว เออ ก็ไม่ต้องระบายก็ได้ใช่ไหมครับ สีขาวก็ไม่ต้องระบายก็ได้เนาะ โอเคนะครับ อ่ะ นักเขียนโปรแกรมตัวน้อยนะครับ สัปดาห์นี้ครูมีเกมให้เล่นเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตารางเช็คใบงานนะครับของปสอง แต่ละห้องนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะ อ่ะปสองนะครับ หลายคนสงสัยว่ามันดูอย่างไรใช่ไหมลูก อ่ะ ตารางครูยกตัวอย่างห้องสองทับสองละกันนะครับเนาะ ห้องสองทับสองนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเด็กชายอะไรดีนะครับ อ่า อ่า เด็กชายนี่ละกันนะครับ เด็กชายอนุยุทธนะครับ อ่าดูสังเกตของเด็กชายอนุยุทธนะครับอ่านักเรียนเห็นว่ามีหลายสีใช่ไหมลูกอ่ะครูบอกตรงนี้นะครับ สีเขียวนะครับ หมายถึงอะไรลูกช่องที่เป็นสีเขียวหมายถึงช่องที่เด็กชายอนุยุทธเนี่ยส่งงานนะครับ แล้วถูกต้องนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ เด็กชายอนุยุทธส่งงานแล้วแต่ทำไมลูกต้องทำไมครับ แก้ไขนะครับเนาะอ่าสีเหลืองคือแก้ไขสีเขียวคือผ่านนะครับ ส่วนสีขาวที่ไม่มีสีเลยเนี่ย ก็แสดงว่าทำไมครับ ก็คือยังไม่ได้ส่งงานชิ้นนั้นนะครับ แล้วเราจะดูกันว่างานชิ้นไหนใช่ไหม นักเรียนก็ดูช่องสีเทานะครับ ที่เป็นเลขด้านบนนะครับตรงนี้นะครับที่ครูคลุมดำให้ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีเทาตรงนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เขาวงกตลูปนะครับ ก็คือชื่อใบงานนั่นเองนะครับอ่ะถ้านักเรียนอยากรู้ว่า หนึ่งจุดหนึ่ง นั้นมันชื่อใบงานว่าอะไรนะครับ เราก็มาดูข้างล่างนะลูก อ่า ก็คือกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ รู้จักปัญหานะครับเนาะ กิจกรรมแรกที่เราได้เคยเรียนไปแล้วใช่ไหม กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือความคิดฉับไวนะครับ ครูเคยให้ใบงานไปแล้วใช่ไหมครับเนาะ โอเคนะครับ ใครตกหล่นอย่างไรนะครับ ส่งแล้วครูยังไม่ได้ขึ้นสีเขียวให้นะครับ ก็ทักหาส่วนตัวได้เลยนะครับ ในกลุ่มก็ได้นะครับเนาะ หรือทักส่วนตัวมาก็ได้นะครับ โอเคนะ ครูอาจจะลืมหรือตกหล่นตรวจข้ามไปนะครับ นักเรียนก็ทักท้วงมาได้เลยนะครับเนาะ อ่า นะครับสำหรับสัปดาห์นี้วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ